ดีค่ะ วันนี้หมอริชนะคะจะมาทำคลิป Random Special นะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วมันจะลงเอยแบบไหน หรือคนที่คุณกำลังคิดถึงแล้วคาใจมีประเด็นกันเนี่ย เขาคิดจะทำยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หรือบางคนอาจจะมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ก็อยากจะรู้ว่าเขาจะชัดเจนหรือขอเราเป็นแฟนเมื่อไหร่นะจะลงเอยกันตอนไหนนะคะ เดี๋ยวให้พี่ไพ่ลองบอกดูนะคะ หมอไม่รู้หรอกว่าความรักของคนในแรนดอมนี้จะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ควีนถือเหรียญ สามดาบ สามไม้เท้า คิงเหรียญ เจ็ดถ้วย หกไม้เท้า พลังงานของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้ หรือถูกคลิป Random นี้ดึงดูดเข้ามานะคะ พลังงานของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองนะคะ แม้ว่าในอดีตคุณอาจจะเคยเสียอกเสียใจกับความรักมามาก ผิดหวังมามาก นอนร้องไห้หลับไปทุกวันนะคะ จนตาเจ็บตาบวมไปหมดนะคะ แต่ตอนนี้คุณเข้มแข็งมากๆแล้วนะคะ คุณไม่เสียใจเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว คุณไม่เอาอีกแล้วความรักแบบนั้น คุณทำลายทุกอย่างที่เป็นความทรงจำในอดีตระหว่างคุณคนเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือแชทข้อความที่เคยคุยกัน หรือสิ่งของที่เขาเคยซื้อให้คุณนะคะ คุณทิ้งมันไปหมดแล้ว คุณ delete มันหมดแล้วนะคะ คุณจบจริงๆ คุณไม่อยากเห็นมัน แล้วคุณก็ไม่อยากรื้อฟื้นความทรงจำตรงนี้อีก เพราะคุณเคยรักเขา เคยจริงใจกับเขา เคยเลือกเขามาเป็นอันดับหนึ่ง แต่เขาก็ไม่เคยสนใจใยดี ในสิ่งที่คุณทำให้หรือใส่ใจ ตรงข้ามเขากลับทำให้คุณเนี่ยเดียวดายนะคะ ทำให้คุณเสียใจอยู่บ่อยๆ จนคุณเริ่มชาชินและไม่สนใจเขาอีกต่อไปแล้ว คุณเข้มแข็งขึ้นมาก และภายนอกดูเหมือนคุณจะเป็นคนสวยที่อ่อนหวานนิ่งๆนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ เหมือนเนี่ยผู้หญิงมีหนวด คุณมีความเข้มแข็งสูงมากๆเลย คือแบบคุณปกป้องตัวเองไง มีความแอบกุ๊กกิ๊กติดกิ๊บสีชมพูน่ารัก แต่ก็ทำให้เห็นว่าฉันก็แบบมีหนวดนี่คือแบบฉันก็ไม่ให้ใครมารังแกฉันอีกแล้วนะ คุณเองก็เป็นคนที่มีเซนส์มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีด้วย คุณก็จะรู้สึกว่าไม่ให้ใครอ่ะเข้าใกล้คุณ คุณมีระยะห่าง คุณรักตัวเอง คุณจะโปรเทคตัวเองมากๆนะคะ ความรักของคุณมีค่า ตอนนี้คุณแบบ บาทหนึ่งก็ไม่กระเด็นอ่ะ นะถ้าใครมาไม่ดีกับคุณคุณก็ไม่ให้ไม่สนใจไม่ช่วยเหลือไม่ยุ่ง คุณก็แค่มองแล้วก็นิ่งเฉย เพราะแต่ก่อนคุณใจดีจนเสียน้ำตาจนเจ็บปวดมาแล้วนะคะ แต่จริงๆมันก็เหมือนเป็นคู่กันนะคะเนี่ย คิงเหรียญกับควีนเหรียญออกมาคู่กันเลย เขาอาจจะสร้างภาพก็ได้นะคะในระยะแรก อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า
เขาเป็นคนดีเป็นคนจริงใจเป็นคนขยันทำมาหากินเก่ง เป็นคนที่คู่ควรกับคุณ
แต่เขาก็เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ และตัวเขาเองก็เป็นคนที่ช่างคิดช่างเพ้อฝันนะคะ ชอบคิดมากกว่าลงมือทำ
ชอบโม้ไปเรื่อยๆ งานการก็อาจจะแบบ ก็ทำแต่อาจจะมีพื้นฐานที่ดี มีครอบครัวที่ชาติตระกูลที่มีตังก็เลยแบบ นะมีความคิดฟุ้งๆ คิดนู่นทำนี่แต่ชอบสั่งไม่ค่อยชอบแบบลงมือทำหรือทำก็แบบเอื่อยเฉยอะไรแบบเนี้ย นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะเจ้าชู้ นะสร้างแต่ปัญหาให้กับคุณ แต่เขาก็กลัวคุณนะ ไม่ใช่ว่าไม่กลัว คุณกับเขาอะเคยรักกัน นะคะ คุณเคยรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ นะคุณเคยรู้สึกว่าการที่คุณกับเขาได้พบเจอกันเนี่ย ฉันแบบ ฉันโอเคนะฉันชนะเลิศ นะฉันได้คนที่เหมาะสม ทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะเท่าเทียมกันการศึกษาทุกสิ่งอย่าง แต่ พอ คบไปจริงๆ เขากลับทำให้คุณ ระแวงหึงเหนื่อย นะกับความเจ้าชู้ไม่รู้จบของเขา นะคะสถานการณ์เป็นยังไงต่อไป ดูเหมือนคุณน่าจะจบแล้วอ่ะ คุณนิ่งแล้วอ่ะ ส่วนเขาอ่ะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ แน่ มีเหล่มีเหล่ แต่มีฟอร์มนะ มีเหล่มีฟอร์ม อยากคุย อยากเจอนะ แต่ก็แบบ เจ๊จุยอ่ะไม่เข้ามาหรอก นะทำเป็นยืนแบบอีโก้ไงอีโก้ แต่แบบ มองคุณไม่หยุดนะคุณเองก็เหมือนมีกำแพงแล้วอ่ะแบบเจ็บแล้วจำไง คุณเองก็มีความแบบสวยงามขึ้น ไม่เครียดเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก็ระแวงระวังตัวเขาเองก็รู้นะคะ คุณบางคนบางเคสอาจจะบล็อกกันแล้วด้วย นะเขาก็เลยแบบเนี่ย มองคุณด้วยความแบบ เหมือนหาเรื่องอ่ะทำแบบอยากง้อก็อยากง้อ อยากคุยก็อยากคุย แต่ไม่ยอมเข้ามาไง อยากให้คุณฝ่ายเริ่มต้นมั้งเนี่ยเป็นยังไงอีกคะสิ่งที่เขาคิดกับคุณ คิงดาบ เนี่ย จริงๆเขาก็ตามส่องตามดูคุณไม่หยุดนะ Chariot อีโก้เยอะนะเนี่ยคนคนนี้แล้วยังไงอีกคะ แต่ก็เครียดมากนะเนี่ย เขาเครียดเรื่องคุณนะคะ วันๆในหัวเขาเนี่ย คิดแต่เรื่องของคุณนะคะ ใจหนึ่งก็มีทิฐินะ อยากเอาชนะ ไม่อยากง้อ แต่ก็ตัดใจไม่ได้ คิดถึงแต่คุณ ส่องแต่คุณนะ ในหัวเนี่ย เครียดมากนะ งานการไม่ได้ทำนะคิดแต่เนี่ย มีดปักหัวเต็มไปหมดเลย คิดแต่เรื่องของคุณเนี่ย อยากมาพบมาเจอคุณ ยังไงอีก เนี่ย อยากมาคืนดี อยากมาขอโอกาสนะ อยากแบบพูดคุยกับคุณ หรืออีกเคสหนึ่งก็อยากให้คุณทักไปหาเขาด้วยนะคะ และอย่างอีกสิ่งที่เขาคิดกับคุณ Empress เขารักคุณเนี่ย รักคุณมากด้วย คุณเป็นเบอร์หนึ่งในดวงใจเขาอะก่อนหน้านี้เขาจะทำนิสัยงี่เง่าอะไรใดๆก็ตาม หรือทำให้คุณเสียใจผิดหวังใดๆก็ตาม แต่คุณคือคนเดียวที่เขารัก รักมากและยอมหยุดยอมได้คนเดียวเลย เขาแบบกับคุณนี่คือเขากลัว ทำเป็นเก่ง แต่จริงๆก็กลัวนะเนี่ย กลัวคุณมากด้วย ยอมจำนน ยอมหมดหัวใจอะไรอีก Justice ทำไมอีกคะ Justice หนึ่งเหรียญ เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะเนี่ย อยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะเนี่ย เพราะคุณเซ็กซี่ คุณดูดีมากอ่ะ คุณดูแบบถูกอกถูกใจเข้าไปทั้งหมดอ่ะ คนอาจจะแบบเนื้อนุ่มแน่นนะ อวบเซ็กซี่ รูปร่างดีนะ เป็นคนที่ไม่ผอมหรอก แต่ว่ามีเชฟอ่ะ เขาถูกสเปคถูกใจคุณมากอ่ะ แล้วช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณแบบ ยั่วยวนเหลือเกินนะ เขาแบบไม่ชอบเลยที่เป็นแบบเนี้ย เขาอยากจะแบบมาพูดมาคุยอ่ะ อยากคุยกันให้รู้เรื่องนะ อยากขอโอกาส อยากคุยกันจริงจังเลยอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะคุยกับเขาหรือเปล่านะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ แล้วฝั่งของคุณล่ะ ตอนนี้คิดเขายังไง ฝั่งของคุณคิดกับเขายังไงคะ เหมือนเดิม โอ้ คุณฉีกทิ้งไปแล้วอ่ะนะ ความรักเก่าๆ คุณไม่อยากเก็บความทรงจำมันแล้วอ่ะนะ ถ้วยล้มกระเด็นกระดอนหมดเลย5ถ้วย คุณไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว คุณไม่ได้เศร้าใจแล้วอ่ะนะ คุณไม่ได้ยืนเฝ้าความรักอีกแล้ว คุณเคยรอ คุณเคยเหนื่อยกับเขาเห็นไหม เขาไปทำอะไรผิดมาเนี่ย เขาก็จะแบบกลัวคุณ คุณแค่แบบมองเขานิ่งๆ เขาก็จะแบบเอาละ ร้อนรนกระวนกระวายในใจแล้ว เขาทำอะไรมาคุณจับได้หมด เขาก็เป็นคนที่กลัวคุณนะ เหมือนจะปกป้องคุณได้ แต่ก็ชอบสร้างปัญหาให้กับคุณนะ แล้วคุณคิดยังไงอีก อัศวินไม้เท้า เอ้า พลังงานคล้ายๆกันเลย ทำไมนะคะ เอ้า Empress คุณก็อยู่ในที่ของคุณเหมือนกันนะ คุณก็มีอีโก้เหมือนกัน
เขาไม่เข้าหา คุณก็ไม่เข้าหา
คุณก็ยืนเฟี้ยวๆของคุณไปเหมือนกัน เห็นไหม ก็มาเด้ อยาก ถ้าไม่กลัวก็เข้ามาเด้ อะไรแบบเนี้ย นะ เธอคิดว่าเธอเจ๋ง ฉันก็เจ๋งเหมือนกัน
ที่สำคัญฉัน Empress นะยะ
ฉันรู้คุณค่าในตัวเองแล้วอ่ะ ฉันสวย ฉันดี ฉันมีครบทุกสิ่งอย่าง มีคนมากมายที่รุมจีบคุณ มีคนเข้าหาคุณเยอะ แต่ก่อนคุณรักเพียงเขาไง สนใจเพียงเขา คุณก็เลยคิดว่า ตัวเองอาจจะไม่มีคุณค่า อาจจะด้อยค่าตัวเองอ่ะ หรือไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะเราไปรักเขามากกว่าตัวเอง แต่ตอนนี้คุณรู้คุณค่าในตัวเองแล้วว่าตัวเองมีดีแค่ไหนนะ ไม่ต้องวิ่งตามใครนะคะ คุณเองก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ยอมแล้วนะ ถึงฉันจะอ่อนหวานจิตใจดี แต่ฉันก็สู้คนนะเฟ้ย มาเด้ ให้มันรู้สักตั้งหนึ่งว่าใครมันจะเจ๋งกว่าใคร ใครมันจะ คนได้มากกว่ากันนะ
ในเรื่องความเงียบ ความเฉย ความนิ่ง ความไม่ง้อ คุณน่ะยืนหนึ่งเลย และคุณจะเอายังไงกับเขาต่อไปนะคะ คุณจะตัดสินใจยังไงกับเขาต่อไป
สี่ถ้วย ไฮพิเทส สองไม้เท้า ฟู ราชินีดาบ
จริงๆ ตอนนี้คุณก็ไม่ได้สนใจใครนะ มีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ แต่คุณก็ห่วงเนื้อห่วงตัว เพราะที่ผ่านมาคนที่คุณคิดหวังไว้ว่าจะสร้างอนาคตร่วมกันจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ กลับทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดและเหนื่อยกายเหนื่อยใจ จนคุณปิดกั้นตัวเอง แล้วก็ระแวง แล้วก็ไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆในการที่จะเข้ามาหาคุณ
คุณก็ยังแบบเหมือนเก็บเขาไว้อยู่เหมือนกันนะ
คุณเองก็พยายามที่จะดูเขานะคะ ว่าเขาเป็นคนยังไงมาในรูปแบบไหน คุณพยายามจะสืบจะส่อง แล้วก็ใช้เซนส์ของตัวเองนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะเอาไงกับคุณกันแน่ ดูเหมือนคุณทั้งคู่จะรู้ทันกันด้วยนะคะ ตัวคุณเองอ่ะก็ยังไม่พร้อมจะเปิดใจ แต่ก็ยังดูเขาอยู่ว่าถ้าเขาเข้ามาเนี่ย คุณก็เตรียมตัวตั้งรับเหมือนกันนะ คุณเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับเขาไว้มากมาย คือคุณจะดูด้วยว่าถ้าเขากลับมาครั้งเนี้ย มันก็ต้องดีกว่าเดิมสิ มันก็ต้องพัฒนาตัวเองสิ มันก็ต้องมีความรักจริงสิ ถ้าจะมาเหมือนเดิมคุณไม่เอา
แล้วเขาก็ต้องมาจริงๆด้วยเดินเป็นฝ่ายเดินมาหาคุณด้วยไม่ใช่คุณไปหาเขาเห็นไหมเขาต้องกล้า นะเขาต้องกล้าที่จะเดินเข้าหาคุณ คุณก็จะแบบว่าถือดาบรอ ถ้าพูดไม่ดีฟันหัวแบะอะไรอย่างเงี้ย ดูสิเห็นไหมก้อนเมฆยังแบบว่าเป็นใจอ่ะมาต่อกัน คุณก็จะรอแค่ว่าให้เขาอ่ะ แสดงออกให้ชัดเจน อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้ แต่มีข้อแม้นะ ฉันจะดูพฤติกรรมเธอ ถ้าเธอทำไม่ดีฉันลงดาบแน่นอน ฉันฟาดแน่ ฉันตัดเลย ฉันตัดได้นะ ตัดเป็นตัดจบเป็นจบ คราวนี้จะไม่ให้โอกาสอีกแล้ว มันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วย ถ้าคุณไม่ปรับปรุงตัวนะหรือมาทำให้ฉันเหนื่อย ทำเป็นเจ็บปวด ทำเป็นเสียใจ บลาบลาบลา คุณก็จะแบบ ไม่เอา เพราะคุณเด็ดขาดแล้วอะนะ คุณเป็นต่อแล้วเนี่ย แต่คุณก็ยังให้โอกาสเขาอยู่นะ แล้วยังไงต่อไปคะ จะได้คืนดีกันไหมเนี่ย หรือยังไง อ้าว สองไม้เท้า พัวพันกันไม่เลิกนะเนี่ย สี่ดาบ ดูเหมือนว่าปัญหาต่างๆมันน่าจะจบแล้วนะ แปดเหรียญ อะไรอีกคะ อัศวินถ้วย Temperance เนี่ย ไม้สำหรับเป็น Magician ตอนนี้ฉลาดแล้วเนี่ย มีแนวโน้มว่าคุณทั้งคู่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกนะ กลับมาปรับความเข้าใจกัน นะคะ ไอ้ความเจ็บปวดต่างๆเนี่ยนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณต้องนิ่ง ทำให้คุณต้องชะงัก ทำให้คุณต้องคิดมาก นะคะ มันจะจบลงแล้วนะคะ เนี่ยไพ่ออกบอกว่าหลังจากที่คุยกันเคลียร์กันแล้วเนี่ย มันจะมี passion ต่อกันอ่ะ เหมือนเขาก็พยายามเข้าหาคุณอ่ะ เพราะเขาแบบ ดูเหมือนว่ายิ่งห่างกับคุณไปเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณดูมีเสน่ห์มากๆอ่ะ เร้าใจ คือมันไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วไง มันก็รู้สึกว่าดึงดูด เสียดายนะ เพราะคุณดีครบพร้อมอ่ะ คุณหลุดมือไปเขาก็เสียใจนี่ เขาก็จะกลับมาหว่านเสน่ห์กับคุณ กลับมาคุยกับคุณ นะคะ คนคนนี้จะพยายาม เห็นไหม เนี่ยฉลาดมากด้วย เขาเป็นคนที่ฉลาด นะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา นะ ตั้งใจทำความดีนะคะ เข้าหาคุณ นะคะ ทำทุกวันให้มันสม่ำเสมอ เขารู้ว่าคุณชอบคนที่จริงจัง จริงใจ นะคะ แล้วก็เสมอต้นเสมอปลาย ไม่ใช่แบบมามาหายหายหรือทำดีแป๊บเดียวเดี๋ยวพอดีด้วยแล้วก็นิสัยแย่เหมือนเดิมอีกคุณไม่เอา เท่านี้เขารู้มาก เนี่ยเขาจะทำตัวแบบเห็นไหม เป็นผู้เป็นคนละนะ ถ้าเกิดเขาทำงานมียศตำแหน่งเขาก็จะแต่งตัวแบบเต็มยศนะมาหาคุณ หรือไม่ก็วิดีโอคอลคุยกันเนี่ยที่รักทำงานอยู่นะ เซ็นเอกสารอยู่ เนี่ยทำอะไรแบบให้คุณรู้หมด คือรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรไง แบบเขารู้ว่าคุณชอบคนทำมาหากินขยันตั้งใจ นะไม่สนใจวอกแวกเนี่ย เขาจะทำให้คุณเห็นฉลาดมาก เห็นไหม แล้วพอกลับมาก็จะแบบมาอ้อนคุณ นะคะ เนี่ยไปไหนก็จะแบบที่รัก อยากไปไหนหรือเปล่า จะตามใจคุณจะติดกับคุณเลยอ่ะ ตัวติดกับคุณเพราะเขาหลงใหลเสน่ห์คุณมากๆเลย เกาะคุณแน่นเลยอ่ะนะถือถ้วยด้วยคือความรักของเขาอ่ะนะเขาให้คุณแล้วอ่ะ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนเลยเพราะเขาเข็ดแล้วไงกลัวเวลาที่คุณเอาจริงคุณก็นิ่งเลย เหมือนจะจบเลยอ่ะตัดจริงๆไม่เอาไม่มองลบทุกอย่างที่เคยเป็นอดีตนะรูปเคยไปกินไปเที่ยวด้วยกันแชททุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับเขาคุณลบทิ้ง นะบางคนบางเคสอาจจะบอกกันด้วยเขาเข็ดเขากลัวเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาตามใจคุณเห็นไหม กอดคุณ ที่รักจะทำอะไรอยากไปไหนกินอะไรบอกนะเดี๋ยวพาไปอยากจะกลับมาเติมเต็มให้กับคุณบ้างแล้วเห็นไหม นะคะอะไรที่เขาเคยทำไม่ดีอะไรที่เขาเคยไม่ใส่ใจอ่ะเขาจะทำเนี่ยแล้วเขาก็จะพัวพันกับคุณอย่างเงี้ยไม่ไปไหน นะวันๆก็จะแบบป้วนเปี้ยนอยู่ที่คุณเนี่ย กลัวคุณจะหายนะ จับมือตลอด นะ คุณทำอะไรไปไหนสมมติคุณจะสระผมเขาก็จะไปนั่งเฝ้าคุณ เดี๋ยวก็เดินไปดูอะไรแบบเนี้ยนะหรือไปดูหนังก็จะแบบจับมือไม่ปล่อย นะเขาจะเอาใจคุณทุกอย่างเลย นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การใส่ใจการดูแล เขาจะกลับเข้ามาชดเชยเยียวยาทำทุกอย่างให้ความรักครั้งเนี้ย นะมันสุขสมหวังมันเติมเต็มแต่ก่อนคุณทำไว้ดีมากไง นะทำไว้ดีมากพอเขาสูญเสียคุณไปนี่เขาเสียใจสุดๆครั้งนี้เขาเลยต้องกลับมาทำให้คุณบ้าง ในทุกสิ่งอย่างที่คุณเคยทำดีกับเขาไว้ นะคะ เขาก็จะกลับมา เยียวยาคุณมาเติมเต็มคุณมาดูแลคุณมีแนวโน้มว่าคุณทั้งคู่จะได้กลับมาคืนดีกันนะเนี่ย ไม่ห่างกันเลยแล้วมันจะสวีทวิวกว่าเก่าอีก จะรักกันแบบดูดดื่มเขาจะเอาใจคุณโรแมนติกมากด้วย จะหว่านเสน่ห์ใส่คุณเรามาเปิดไพ่ Key of Love นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณคะ ไพ่ Key of Love อยากบอกอะไรกับคุณคะ หลุดลอยเขากลัวคุณจะหลุดลอยจริงๆด้วยเห็นไหมถ้ากลับมาช้าเดี๋ยวคุณไปแน่ ไปต่อไม่ไหวส่วนคุณเหรอ ไปต่อไม่ไหวแล้วอ่ะคุณฉีกทิ้งทุกอย่างจดหมายรักแชทเชิดประวัติลบทิ้งคุณเหนื่อย สวมหน้ากากคุณเบื่อที่จะสวมหน้ากากใส่กันน่ะ คุณรู้สึกว่าตอนคบกันน่ะเขาชอบปิดบังอ่ะ ชอบทำให้คุณสงสัยทำให้คุณระแวงทำให้คุณเสียใจคุณไม่ชอบ นะคะ และอะไร หัวใจว่างเปล่า เนี่ย ตอนนี้คุณก็แบงค์แบงค์ไว้ หัวใจคุณก็ไม่ได้มีใคร ก็ไม่ได้เปิดใจให้ใคร นะ ไม่ได้คิดอะไรกับใครทั้งนั้น ยังว่างเปล่าอยู่ แม้กระทั่งเขาคุณก็ยังไม่แน่ใจในตัวเอง ส่วนเขาเหรอ เขารู้แล้วล่ะว่าเขาเคยทำตัวไม่ดี นะ หลงระเริงไฟ มันร้อน มันแผดเผา ตอนนี้มันแผดเผาหัวใจเขามากๆนะคะ เพราะเขาเคยทำผิดพลาดไป ไปมัวแต่หลงระเริงไฟนะ ทำให้รักมันพัง เนี่ย ความทรงจำ เห็นไหม แต่เขาก็มีความทรงจำที่ดีอยู่กับคุณเห็นไหม มีแต่หัวใจ มีแต่ความรักเก็บเอาไว้อะ คุณมีแต่สิ่งดีๆให้กับเขามาเสมอๆ นั่นไง เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำ คุณมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความทรงจำทำดีให้กับเขาเป็นไง เขาร้องไห้อ่ะ น้ำตาไหลเลยอ่ะ นะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดถึงคุณอ่ะ เขาอยากขอโทษคุณอ่ะ เขาอยากให้คุณคืนดีกับเขาเห็นไหม ขอโทษโปรดคืนดีกับผมเถอะ ผมผิดไปแล้ว แล้วไงอีก พูดไม่ออก แต่เขาคงไม่กล้าพูดกับคุณตรงๆอ่ะนะ เพราะมันตรงกับเนี่ยสวมหน้ากาก คนคนนี้แบบชอบแบบ ปากไม่ตรงกับใจ เก็บอาการ มาแล้วก็ไป คุณคิดว่าเขาอาจจะแบบ มาแล้วก็ไปอ่ะ คุณกลัวว่าเขาจะนิสัยไม่ดีแบบ พอมาง้อคุณแล้วคุณใจอ่อนดีด้วย นะ สักพักเดี๋ยวเขาก็ไปทำตัวแย่ๆอีกเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณกลัวนะว่าเขาจะเป็นแบบนั้นใช่ไง ข้อจำกัด ตอนนี้คุณก็เหมือนกับมีข้อจำกัดของตัวเองแล้วอ่ะ เหมือนกับคุณก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีกำแพงหัวใจนะ แบบเหมือนปิดล็อกหัวใจไว้อ่ะ ไม่อยากเอา หัวใจตัวเองไปเสี่ยง กับใครหรืออะไรอีกแล้วอ่ะ มันเจ็บ นะ คุณก็เลย ปิดกั้นอยู่ นะคะ เอาไปสุดท้ายแล้วกันหมอแถม กระบองเพชร ความรักตอนนี้ มันดู แห้งมาก แห้งแล้งมาก เหมือนตะบองเพชรเนี่ยแหละ เขาต้องพยายามนะเนี่ย ตะบองเพชรมันอยู่ในทะเลทราย ทะเลทรายคือร้อน แห้งแล้ง นะ ความรู้สึกเขาก็เหมือนประมาณนั้นน่ะ ต้องเจอกับความที่แบบแห้งแล้ง จืดชืด ไม่มีชีวิตชีวา นะคะ เพราะคุณแบบปิดกั้นนะ คุณมีข้อจำกัดนะ คุณกลัวแล้วอ่ะ คุณเก็บหัวใจคุณใส่ไว้ในกรงเห็นไหมล่ะ เขาก็เลยดูแบบ ไม่มีชีวิตชีวา ดูเหี่ยวแห้งมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่ Romance Angel นะคะ บอก คุณดีกว่าว่าไพ่ อยากบอกอะไรคุณคะ ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรคุณคะ โอ้ passion เห็นไหม เขาคลั่งรักคุณหนักมากแล้วเนี่ย คือคุณดึงดูดเขามากนะ This could be the one คุณพร้อมหรือยังจะได้รับความรักอันโรแมนติก เขาคนเนี้ยเป็นคู่ของคุณนะ และอะไรอีก Stay optimistic about your love life นะคะ ก็ให้คุณนะพยายามคิดบวกเข้าไว้นะคะ การคิดบวกเนี่ย การที่เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ มันจะนำพามาซึ่งความรักความโรแมนติกนะคะ อย่างที่คุณเคยปรารถนาและร้องขอไว้นะคะ บางคนบางเคสเคยอธิษฐาน เคยไปบนไปขอให้ได้ความรักที่ดีรักแท้ นี่แหละ เขาคนนี้จะกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ มาคลั่งรักคุณ เพราะเขาก็คือคู่ของคุณนั่นแหละนะคะ คุณพร้อมหรือยังอะเดี๋ยวขออีกที่ใครอยากบอกอะไร Religious Factor ความรักของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงดูเกี่ยวข้องกับศาสนาวัฒนธรรมด้วยนะเนี่ย ประเพณีต่างๆ คุณกับเขาอาจจะเติบโตกันมาแบบต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือคุณอาจจะคบหาดูใจอยู่คนต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นคนไทยที่นับถือศาสนาอื่นๆนะคะ ถูกเลี้ยงดูมาต่างกัน มันก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ย ความเชื่อนะคะหรือพื้นฐานจิตใจมันหรือทัศนคติใดๆก็ตามอ่ะมันอาจจะขัดแย้งหรือมันอาจจะไม่ลงตัวมันอาจจะไม่คิดไม่เหมือนกันบ้างนะคะ แต่มันก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ในการที่จะทำให้ความรักมันสมหวังได้คุณก็ต้องแบบพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน และพยายามที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ Keep an open mind
ความรักครั้งนี้ของคุณน่ะดูเหมือนว่าคุณจะต้องเปิดใจนะคะ
คุณ
เพราะเขาหรือเธอคนนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่คนที่คุณเคยนึกฝันไว้ อาจจะไม่ใช่สเปคของคุณ แต่เมื่อคุณได้พบได้เจอได้คุยกันแล้ว คุณจะรู้สึกตกหลุมรักในกันและกันนะคะ
ไพ่นางฟ้าเนี่ยดูเหมือนจะบอกมาเป็นในๆว่า ในกรณีของคนที่ไม่เอาและไม่รอคนเก่าไม่คืนดีนะหรือเขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมาแล้วก็ไปมาง้อแล้วก็นิสัยไม่ดีเหมือนเดิมนะคะก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบกับรักครั้งใหม่ ซึ่งเป็นความรักที่คุณนะอธิษฐานร้องขอมานะคะ เป็นคนต่างชาติต่างศาสนาได้ และเขาจะเข้ามารักหลงคุณมากๆ มี passion กับคุณมากๆ แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณเคยแบบ คาดหวังว่าจะต้องรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่สเปคคุณนะเช่นคุณอาจจะมีสเปคแบบ ตาคมหล่อสวยนะคุณอาจจะได้ตี๋หมวยมาก็ได้อะไรแบบเนี้ยแต่นิสัยดีเข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ยคุยกันก็มีความสุขนะคะเพราะว่าคุณเป็นคู่แท้ของกันและกันคุณจะได้รับ สิ่งนี้คนคนนี้จะเข้ามานะคะหลังจากที่คุณรักตัวเองเป็นแล้วนะคะ มันเป็นได้ทั้งสองเคสนะบางคนถ้ายังอภัยรอคนเก่า ก็โอเคคุณก็จะมีเกณฑ์ได้กลับมาคืนดีกันเขาก็จะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะคะกลับมาลุ่มหลงคุณกลับมาตามใจคุณนะคะก็ให้คุณเปิดใจเรียนรู้กันนะคะเพราะคุณมีความแตกต่างกันแต่ถ้าเกิดคุณไม่เอาคนเก่านะคะคุณก็จะได้พบกับรักแท้ตามที่คุณอธิษฐานร้องขอไว้นะคะเป็นคู่แท้ของคุณเลยนะคะอาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกนะมีเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะ ต้อง พยายามปรับตัวเข้าหากันยังไงก็ให้เปิดใจไว้นะคะลองเรียนรู้กันไปนะคะยังไงก็ตามหมอก็ขออวยพรให้ทุกคนในแรนดอมนี้สุขสมหวังในความรักนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ